ถ้ายิ้มแพ้อะยิ้มต้องโกนกระจุกที่อยู่บนหัวออก
เออ
ฮะ
เออ
เออเอา
ลงตัง
ลงตัง
เปล่า
เลยเหรอ
เลยเอาเลย
ขายช่องเลยฝ่า
เออมา ไอสัตว์ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย
ใครคิดว่ารถแรงอ่ะ
อายเอายิบหายกูสาฟิตมาจากบ้าน
ถ้าแพ้นะแกพาวิ่งรอบรถนะวันเนี้ย
ได้
<laughs>
ทีที่ใครแพ้ทำอะไร
วันนี้ใครแพ้แกพาวิ่งล้อมรถเลยแกพาวิ่งล้อมรถเลย
อ่า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car วันนี้มันเป็นนัดล้างตารอบที่แล้วใครเคยใครดูอะสังเกตไหมรอบที่แล้วที่รถลากใช่ไหมตากล้อง
ใช่ครับผมเป็นคนถ่ายเองครับ
เออเพราะว่าใช่วันนี้ก็ต้องใช้ตากล้องคนเดิม เพราะว่ารอบที่แล้วแม่งแพ้ราบคาบเลยกู
แพ้รับข้าม
สามรอบแม่งลากกูทิ้งเลยมีแต่น้องๆบอกว่าพี่ต้องไปใส่เต้นมาจุดลากมันสูง
อ่าฮะ แล้ววันนี้ไปทำอะไรมา
เอ่อวันนี้ก็ยังไม่ได้ทำนี่อะไร <laughs> เต้นเกมไม่ได้ทำจุดลากยังอยู่จุดเดิม
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้ามีพวก
ไหน
เออโทรตามพวกแล้วเดี๋ยวพวกเข้ามาใครที่เคยเห็นก็น่าจะรู้จักพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยที่เป็นตากล้องให้พี่ยิ้มแรกๆอ่ะ
พี่ตุ้ยธวัชชัยอ่องตระกูล
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปิ๊กหอย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ธีรพัฒน์สัจกุล
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ตุ้ย เอ เอฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงพอยังอ่ะ วันนี้พี่ก็เลยโทรตามพวกมาเพื่อจะมาช่วยหน่อยดูที่ว่ารถสองคันน่ะสองคันน่ะไม่มึงจะสู้คาริเบียนไม่ได้ได้ไงวะ
อ่า
เออแต่รถรถรถอ่าพี่ตุ้ยอ่ะมันเป็นรถเตี้ยนะเป็นรถซิ่ง
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งจะได้ไม่ได้แต่ก็โทรตามมาก่อนถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องไปเสริมทัพอย่างที่ว่าต้องไปใส่เต้นต้องไป
ใช่
อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่
รอบที่แล้วแม่งเสียเบียร์ไปลังหนึ่งเมาอ้วกเลย
เสียส้นตีนเหลือเกินไม่รู้เป็นอะไรอ่ะจิกอ
เดี๋ยวรอเพื่อนพี่มาก่อนเพื่อนพี่มันน่าจะใกล้ถึงแล้วพี่ตุ้ย มาแล้วมาแล้วมาพอดีเลย
อ่าดับเครื่องก่อน
จำได้ไหมพี่ตุ้ย
พี่ตุ้ย เอ เอฟ
เออวันนี้กล้องยังวันนี้กล้องยัง
สวัสดีครับผมอ่าวันนี้คือยังไง
เอ อ มึง รอบที่แล้วมึงได้ดูไหมที่ที่คลิปที่กูล่าอย่างนี้มาแพ้ราบคาบเลยเห็นไหม
คือให้กูมาลากมันจะสู้ไหวเลย
กู กูต้องเรียกกองทัพมาช่วย รถคันนี้
คันนี้มันสามร้อยม้า
อ่า
เออในกระเป๋ามีสองร้อย
ผมไม่ใช่ รถคันนี้มันทำมาเยอะก็มีกล่องสองใบมีดันรางมียกเทอร์โบสามพันก็เลยเรียกมามาช่วยสองลุมหนึ่งดูนี่ว่าแม่งจะอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่ยิ้มเดี๋ยวเราไปดูอ่ะยิ้มมันอยู่ไหนไม่รู้
แล้วผู้หญิงอยู่ไหน
มันอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคมันต้องอยู่ดิเพราะวันนี้วันอาทิตย์
ใช่
เนี่ยมานั่งฟัง
ก็อยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
อะไร
เฮ้าไง
โอ้โหไอ้สัตว์เลย
วันนี้ เจ้าวาดมีกิจนิมนต์ไปไหนไหมครับ
เออเจ้าว่าทำไมใช้ไอ้จีวรสีไฟสีเขียวอ่ะ
อาตมาเพิ่งออกจาก
เออพอดีเลยหยิบเชือกมานี่เหมือนรู้เลยอ่ะ
ผมมารอพี่นานแล้ว
นี่รู้เหรอ นะ
เออ
โอ้โห
สมถุยแล้วกันโอ้โห
รู้ยังเนี่ยวันนี้เขาสองหนึ่งนะ
เออนี่พี่โทรตามพี่ตุ้ยไปเลยนะ
ให้ลุมเลย
กลัว
แกถ้าแพ้นะแกพาวิ่งรอบรถนะวันเนี้ย
ไอ้อย่างงี้
ได้
อ่า
อ่ามาวันนี้ถ้าแพ้นะ
อ่า
ไม่ต้องแก้ผ้าใส่เกงในก็พอ
ไม่ไม่ใส่แก้เลย
ใส่เกงในใส่เกงใน
เอาใส่เกงในก็พอ
เออ
ก็แก้ผ้าแหละลานหน้าบ้านเลย
อ่าไอสัตว์
เออ
ตายแล้วนะกูว่าไอ้
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เออ
เหี้ย
เราสองคน
สองหนึ่งอ่ะวันนี้ให้เลยนะ
เออ
พูดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยรถมึงรถมึงเท่าไหร่สามร้อยม้ารถกูสองร้อยเกือบสองร้อย สี่สี่กับห้าร้อยม้าแล้ว
รถผมแปดสิบ
เออนั่นมันแปดสิบม้าเอง
รถแปดสิบม้า
เออ
ไม่เต็ม
โธ่
ครึ่งเดียว
ยังไม่เต็มร้อย
ไม่เข็ดใช่ไหม
พูดพูดพูดอีกทีที่ใครแพ้ทำอะไร
วันนี้ใครแพ้แกพาวิ่งล้อมรถเลยแกพาวิ่งล้อมรถเลย
อ่า
วิ่งอ้อมรถเดี๋ยวพูดให้มันชัดๆนะ
เออ วันนี้ใครแพ้
สั่นแล้วกัน
แกพาวิ่งล้อมรถ
สงสัยจะซวยไปกับมัน
ไอ้เหี้ยมึงอย่าไปกลัวดิอย่าไปกลัว
ดูได้จะซวยไปกับมัน
ไปกันดีกว่า
เออ เอาดิ
เงียบมากเลย
โอ้โถ
พร้อมแล้วรถเซ็ตมาพร้อมแล้ว
เออเงียนไม่เลิกจริงๆผู้ชายคนนี้
ใช่ไหม ใครแพ้ทำอะไรนะ
ไปไป
แกพาวิ่งรอบรถ
อ่า
เออ
อ่าเนี่ย
แน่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 
เอ ดี เอ็ม เป็นผู้สนับสนุนนะครับ รอบที่แล้วก็ เอ ดี เอ็ม รอบนี้ก็ เอ ดี เอ็ม อีก
เราไปแล้วขาดไปสี่เส้น
เออนี่เขาส่งมาให้ใหม่ไอ้บ้ายังไม่ขาดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปเจอที่สนามแข่งเลยดีกว่า
สนามคลองห้า
หน้างานวันนี้เชิงเลนจะต้องลุกเป็นไฟปลุกความฮึกเหิม
ฮึบเหิมปลุกความฮึบเหิม
เขาบอกว่าถ่ายเสร็จเดี๋ยวก็มืดแล้วเขาก็ไม่อายหรอก
เออ
เหลือกูเอาไฟส่องรถ
ไอสัตว์ คนเห็นเป็นแสนไอสัตว์
เออรถกูมีสปอตไลท์
โอเคไปไป
ไปกันเลยสิวะ
รอบที่แล้วแม่งแพ้รอบนี้ต้องเอาให้ได้ไปเดี๋ยวเรามาคุยแผนก่อน
คุณแผนคุณแผนคืออะไรคุณแผนคืออะไร
เดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยวถ้าเกิดรู้สึกว่ารถมันถอยๆอ่ะเหยียบคันเร่งเลย
คุณแผนคืออะไร อ๋อดึงเบรกมือไม่ให้มันดึง
เออเออใช่ใช่รู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยเราต้องโกงเราสู้มันไม่ได้เราต้องโกง
เดี๋ยวพอเวลา พอเวลารถเริ่มเริ่มจะถอยอะรู้ว่าไม่ไหวเบรกไว้ให้มันขัดสี่ล้อ
หน้าด้านที่ผ่าน
ไปจัดทีนี้สองหนึ่งนะถ้าแพ้นะเดี๋ยวไปซื้อเต้นซื้อชุดขับสี่มาใส่คันนี้แม่งเลย
ได้ได้
โม้ชิบหาย
ก่อนจะซื้อแก้ผ้ารอบรถก่อน
เฮ้ยก่อนไปดูน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับ
ได้ครับ
โอ้ยพร้อมแล้วบอกนะ
โอเคตากล้องพร้อมแล้ว รถพังแล้ว รถพังแล้ว รถพังแล้ว
เข้าเส้นแล้วเหรอ
เข้าแล้วนี่ไง
เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ
พี่แพ้เหรอ
เออ
เห็นป่ะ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 
หัวทุเรศหัวทุเรศ
เฮ้ยใครขยับเส้นกูวะ
เห็นเส้นไหมน่ะ
มึงดูยางกูดิ
ควันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้จ้อย เป็นไงบ้าง
ไม่ได้ที่ไม่ลงไปนี่อายเขา
ไอ้เหี้ย
ที่ไม่ลงนี่อายเขานะ
โอ้ย ดูมันไถดิ
นึกว่ารถพังแล้วเมื่อกี้ นึกว่ารถจะพังแล้ว
กูว่ากูว่า
เป็นไงมันโหดร้ายกว่าครั้งที่แล้วไหม
กูว่ารอบสองไม่ต้องแล้วล่ะ
เหมือนรถจะพังเลยอ่ะเออควันขโมงเลยอ่ะ
มันโหดร้ายมากนะ เฮ้ยนี่ผมลากจากตรงนี้มานี่เลยเหรอ
ใช่
ว่ายังไงก็แพ้
ยังไงอ่ะ
ฮะ
ตาแรกแพ้ไปแล้วอ่ะ
ตอนแรกแพ้เหรอ
อืม
พอเลยไหม
ต้องพอแล้วแหละ
จะเอาให้พังไปเลยไหมล่ะเออ
หน้าเสีย หน้าเป็นไก่ต้มเลย
ฉันยอมแพ้แล้วในเมื่อมองไม่เห็นวี่แวว
รถรถไม่เกือบกระแทกกันอ่ะ
ไม่ไม่คือจะให้พังไปเลยไหมเอาให้พังไปเลยอีกที
เอาให้พังไปเลย
เออซื้อใหม่ไปเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอเอาไงชาติเอาไง
เฮ้ยเอาไงมึงจะแพ้แล้ว
เอาไงชาติเอาไง
อ่าอีกรอบอีกรอบพร้อมยังพร้อมยัง พอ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  พอแล้วแพ้แล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ดึงเหมือนจะข้ามเส้นแล้วมั้งแต่เมื่อกี้อยู่ดีพี่ก็ดึงกลับมาหมดเลยไงเพราะเมื่อกี้เออไม่ปล่อยให้เป็นหลักฐานเลย
หรือว่าวันนี้เสมอวะ
ไม่ไม่เสมอไม่เสมอ
จริงเหรอ
ไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่บ้านนะครับ
โอเค กูไม่นั่งคันนี้ไฟไหม้
อย่าโดนนะ
ตอนนี้ไฟไหม้ดูดิดูควันดูควัน
ดูดิดูควันดิ
เอาเนี่ย
ไหม้อะไรวะ
เดี๋ยวไปดูที่บ้าน
เอาแก้ผ้าเลย เฮ้ย รออะไรถอดเสื้อดิ ถอดเสื้อเลย ถอดเกงเลย
เดี๋ยว
เนี่ยคนงานเยอะแยะเลย เออเมื่อกี้พี่ชนะทีหนึ่งอันนี้อันนี้รอบสองไม่เป็นเอกฉันท์
เออ ไม่ไม่เอกฉันท์อ่ะเอาไงลูกพี่ วันนี้มันไม่เอกฉันท์
เฮ้ย รอบสองมันไม่เป็นเอกฉันท์เว้ย
ให้น้องๆเขาดูดีกว่า
ยอมรับว่าแพ้แต่รอบสองอ่ะมันไม่เป็นเอกฉันท์ไง
รอบสองควันมันปิดมิดไปหมดเลยอ่ะ
เออ
แก้แก้
ถ้างั้นก็ต้องแก้สามคนเลย
เอาซวยกูอีก
เสมอเสมอ
ซวยกูอีก
เสมอแค่สามคนไง
เจ้าของช่องแก้สิ
แก้ก่อนเลย
เออ
อะไรพี่
เออเราคุยแล้วว่าเราต้องแก้เราก็ต้องแก้
แก้ดิ
ไอ้เหี้ยพาเพื่อนมาขายหน้า
มาวิ่งรอบรถคันนี้เลย
ไอ้สัตว์ปล่อยรถดับ
ดับดับทุกรอบ
โอ้ยเหี้ยถ้ารถไม่ดับชนะไปแล้ว
รอบนิดเดียว
เอางี้ดีกว่าพี่แฟร์พี่รักเพื่อน
โอเค
เพื่อนพี่ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวเขาวิ่งให้สองรอบเลยวิ่งเลย
เอ๊ะ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
ผม
เดี๋ยวดิ คนบ้า
โอ้โหโลกิตโลกิต
คนบ้า
เฮ้ยคนบ้า
คนบ้า
เอาสองรอบนะ
อ่า
มึงนับให้ดีนะ
ได้ได้
ไปไป
อ่ะพี่เป็นคนนับ
เออโอโอโอถ่าย
มึงนับให้ดีนะ
ไปวิ่งวิ่ง
มามองว่า
หนึ่งเอาหนึ่งรอบแล้วนะ
พูดอ่ะ
ไปไปเอารถเข้าเอารถเข้ากัน
ยี่อายว่ะกูอายกูอายว่ะ คนงานอ้วกอ่ะ
เออกินตั้งแต่เที่ยงยังไม่เมาเลย
อ้วก
เออ
คนงานอ้วก
เจอพี่ชาติแกพาอ้วกเลย
เฮีย
โอ้โหทุเรศที่หาย
คนแดกเหล้าอยู่มาวิ่งแก้ผ้า
เออมันไม่เอกฉันท์มันไม่เอกฉันท์ต้องบอกมันไม่เอกฉันท์
เออ อ่ะแล้วทำไมกูแก้ผ้าไหมอ่ะ
เออแต่มันแก้ไปแล้วก็โอเคไม่เป็นไรเออเชือกกูเขียวเขียวพ่นเชือกกูดำหมดเลย
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ขอบคุณเชือก เอ ดี เอ็ม เป็นผู้สนับสนุนเชือกมาทำให้เราลากรถได้มันๆขนาดนี้ เออสงสัยต้องกลับไปอัพรถแล้วรอบหน้าเอาใหม่แต่คงจะไม่เอาน้องดีแม็ก
ถามเมียยังถามเมียยัง
เอาคันใหม่เลย
ถามเมียยัง
รอบหน้าซื้อแรปเตอร์แล้ว ต้องลากมาให้ได้คาริเบียนน่ะ
ถามเมียยัง
อย่าไปยอม โอเคครับสองหนึ่งก็สู้ไม่ได้สรุปแล้วไปก่อนวันนี้วันนี้ครับบ๊ายบาย
แล้ว